ก็เลยนั่งเล่น Facebook แล้วก็พร้อมนั่งคิดกับตัวเองว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเจองานที่ดีแล้วก็ธุรกิจที่ดีที่จะทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงวันนั้นต้องขอขอบคุณนะครับผู้เปิดโอกาสในวันนั้นเลยโค้ชซันมานะครับผมไปเห็นสะดุดไปเห็นโพสต์ใน Facebook ของโค้ชซันมาบอกว่าทำธุรกิจเสริมหนึ่งชั่วโมงได้หมื่นสองอ่ามันทำให้เราตาลุกวาวว่าเราอยากจะได้หมื่นสองนะครับเหมือนที่โค้ชซันมาได้ก็เลยทักไปหาโค้ชซันมาวันนั้นว่าจะทำธุรกิจอะไรได้หมื่นสองน่าสนใจจังเลยอ่าหลังจากนั้นโค้ชซันมาก็เลยทักมาก็เลยบอกนัดกันมาเจอกันที่จังหวัดยะลาหลังจากที่เราเลิกงานตอนเย็นนะครับก็ไปมีโอกาสได้ไปฟังธุรกิจหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่ตัดสินใจมาฟังวันแรกครับยังไม่เข้าใจธุรกิจเลยนะครับแต่แต่มีความสนใจก็คือว่าอยากจะได้ชั่วโมงละหมื่นสองตอนนั้นนะคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้ได้หมื่นสองถ้าเราได้เดือนละหมื่นสองรวมกับเงินเดือนประจำมันก็ห้าหมื่นกว่าแต่ถ้าเราทำสัปดาห์ละหมื่นสองเราได้อีกห้าหมื่นบาทแสดงว่าเราได้เดือนละหนึ่งแสนบาทวันนั้นนะครับผมไม่ได้มองที่นวัตกรรมเลยนะครับผมมองว่าวันนั้นอ่ะถ้าทำธุรกิจตรงนี้ได้เงินเป็นวินาทีก็เลยตัดสินใจทำวันนั้นเลยนะครับ ตัวเองตัดสินใจอยากจะลงเป็นแพ็กเกจ เอ็ม ดี นะครับแต่ว่าตอนนั้นมีเงินในบัญชีแค่ หนึ่งหมื่น บาททำงานเป็นพยาบาลหกปีมีเงินเก็บในบัญชีแค่ หนึ่งหมื่น บาทวันนั้นยังลังเลกับตัวเองว่าใจอยากจะทำแต่ว่าติดตรงที่ว่าตัวเองไม่มีเงินลงทุนก็เลยลังเลคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรปล่อยก่อนก็ได้ยังไม่ต้องทำก็ได้ใจลังเลแบบนั้นต้องขอขอบคุณผู้ปิดการขายวันนั้นโค้ชซัลมาที่ไม่ปล่อยเด็กคนนี้ง่ายๆทั้งๆที่ตัวเองยังไม่พร้อมโค้ชซัลมานะครับมาบอกว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าน้องอยากจะทำธุรกิจน้องลองคิดดูนะไม่มีเงินหาวิธีการได้น้องอ่าโค้ชซัลมาพูดแบบนี้เลยเพราะว่าน้องโค้ชซัลมาบอกว่าวันนี้ลองดูนะน้องไม่ต้องทำธุรกิจนี้ก็ได้แต่ว่าหกปีที่ผ่านมาน้องตั้งใจทำงานเพื่อคนที่น้องรักอ่ะแต่เงิน สี่หมื่น กว่าบาทในบัญชียังไม่มีแสดงว่าวันนี้ถ้าน้องยังเป็นแบบเดิมอ่ะอนาคตข้างหน้ามันก็ยังไม่มีเหมือนกันเพราะเงินเดือนเราเท่าเดิมเผลอๆอาจจะลดน้อยลงก็ได้ค่าใช้จ่ายเราสูงขึ้นวันนั้นอ่ะทำให้เราคิดเลยว่าตอนแรกนะเราคิดว่าเราจะกลับไปหาเงินแล้วคงคงคงไม่มีโอกาสได้ทำธุรกิจนี้แล้วเพราะว่ามันไม่มีเงินที่จะมาลงทุนแต่พอฉุกคิดคำพูดของโค้ชซันมาที่ปิดการขายวันนั้นแล้วบอกให้เราคิดได้มันทำให้เราคิดได้นะตอนนั้นก็เลยหาวิธีการใช้เวลาสองวันในการหาวิธีการตั้งทะเบียนรถแล้วก็เอาเงินหมื่นหนึ่งแล้วก็ไปขอเงินของคุณแม่นะครับมาลงทุนตรงนี้ในระยะเวลาสองวันหาเงินมา สี่หมื่น กว่าบาท กว่าจะได้มาในการลงทุน หลังจากที่ตัวเองได้ได้ตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจแล้วนะครับ สามวันสินค้ามาถึงบ้าน ตอนนั้นตัวเองยังไม่เข้าใจแก่นแท้ของธุรกิจเครือข่ายเลย โดยเฉพาะของ TheGems คิดอย่างเดียวว่าฉันจะต้องแบกสินค้าไปขาย คิดแบบนั้นเลยอ่านะครับ อาจจะมีหลายคนที่คิดเหมือนกัน มีใครบ้างครับในห้องนี้ที่คิดว่าตอนแรกๆเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย คิดว่าตัวเองจะต้องไปขายของมีไหมอ่าถ้าใครยังคิดแบบนั้นมีไหมครับมามีไหมกดเลขสองมาได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่เข้าใจตอนนั้นนะครับ โดนปฏิเสธหมดเลยนะครับ โดนปฏิเสธนะครับ ไปหาเพื่อนที่เป็นพยาบาล ไปหารุ่นพี่ ถามว่าเขามีเงินมาซื้อได้ไหม เขาลงทุนได้ไหม ได้ แต่ว่าวันนั้นเราคิดว่าเราต้องเอาสินค้าไปขาย ซึ่งสินค้ามันราคาจะค่อนข้างจะสูง ซึ่งเพื่อนๆปฏิเสธหมดเลย จำได้เลยว่าในระยะเวลาที่ตัวเองลง เอ็ม ดี ตอนนั้นน่ะ สิบสี่ วัน สอง สัปดาห์โดนปฏิเสธทุกเคสเลยนะครับ ไปคุยกับคนไข้พยายามจะนำเสนอสินค้าให้กับคนที่เป็นความดันเบาหวาน เพราะเราอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ก็โดนปฏิเสธหมดเลยจำได้เลยว่า สอง สัปดาห์โดนปฏิเสธไป สิบสี่ คน แม้กระทั่ง เอส ลูกค้าก็ไม่ซื้อ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหม ทำไมมันยากจังเลยธุรกิจนี้นะครับ ก็เลยโทรไปหา upline วันนี้บักกำลังจะบอกว่าธุรกิจ TheGems โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพี่จะพาน้องเดินให้สำเร็จ วันนี้ถ้าเราลงทุนอ่าเปิดร้านกาแฟ สองแสน สามแสน ลงทุนหลักล้าน เกิดปัญหาแก้คนเดียว แต่ธุรกิจ TheGems ทุกครั้งที่เราไปต่อไม่ได้ ให้รีบโทรไปหา upline ทันทีเลย วันนั้นน่ะผมจำได้โทรไปหาโค้ชซันมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะธุรกิจเนี้ยผมลงทุนมาเนี่ยสองสัปดาห์แล้วชวนคนไม่มีใครสมัครมาแม้แต่คนเดียวเลยอ่าแล้วโค้ชซันมาก็ขายแนวคิดต่อว่าวันนี้น้องน้องเปิดร้านกาแฟแล้วอะลงทุนเปิดร้านกาแฟแล้วแต่น้องยังไม่ได้ไปเรียนรู้สูตรวิธีการชงกาแฟแน่นอนอะน้องชงได้แต่คำถามมันอร่อยไหมอ่าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ใช่นะแสดงว่าเราต้องไปเรียนวันนั้นก็เลยจ่ายเงิน สองพัน กว่าบาทโค้ชซันมาบอกว่าอีกสองสัปดาห์จะมีการแคมป์ที่หาดใหญ่ก็เลยตัดสินใจจ่ายเงิน สองพัน กว่าบาทไปเรียนรู้ในงาน The Power of Camp ครั้งแรกที่ตัวเองตัดสินใจไปเรียนรู้ในงาน The Power of Camp ในวันนั้นนะครับโหไปวันแรกเนี่ยเรารู้สึกว่านึกว่าไปกัน สี่ห้า คน สิบ คนไม่ใช่ไปกับเกือบห้าร้อยคนไปเรียนวันนั้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าคนอยากสำเร็จไม่ใช่ตัวคนเดียวนะเยอะมากเลยนะที่มาเรียนตรงนี้ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปเรียนพร้อมกัน ก็เลยตั้งใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราพ่อแม่เราพื้นฐานพ่อแม่เราเป็นแค่ชาวชาวสวนชาวนาตัวเองอ่ะเป็นข้าราชการเป็นพยาบาลไม่มีใครในครอบครัวที่มีหัวธุรกิจที่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยนะครับเราไม่รู้เลยว่าการทำธุรกิจต้องเจออะไรบ้างวันนั้นก็เลยไปตัดสินใจไปเรียนรู้ในงานแคมป์ตั้งใจเลยนะครับจดทุกคำพูดนะครับที่โค้ชเขาสอนแล้วมีความหวังมีความฝันว่าออกจากแคมป์แล้วเนี่ยเราจะต้องไปยืนเหมือนโค้ชใส่สูทเหมือนโค้ชแบบที่เขายืนเลยอันนั้นคือภาพบรรยากาศแรกที่เราเข้าไปในงานแคมป์แล้วก็ยิ่งเรียนสองวันไม่รู้สึกเหนื่อยเลยรู้สึกสนุกรู้สึกว่าเครื่องมือสองวันเนี้ยมันทำให้เราสามารถจับเงินแสนได้เหมือนที่เขาสอนเราจริงๆนะครับต้องขอบคุณ The Power of Camp ของบริษัท TheGems ที่มั่นคงแล้วก็สามารถส่งต่อได้อย่างง่ายมากเลยนะครับทำให้เด็กคนนี้ที่ไม่เคยจับธุรกิจมาก่อนนะครับหลังจากที่ตัวเองกลับมาจากงานแคมป์ลงงานพื้นฐานได้ด้วยตัวเองจำได้โค้ชซันมามาช่วยแค่สองครั้งที่เหลือนะเราเอาความรู้จากในงาน The Power of Camp เนี่ยหนังสือที่ได้กลับมานะบ้าจำได้เลยว่าอ่านทุกบรรทัดแล้วก็อ่านทุกคำพูดแล้วท่องทุกๆบทที่ต้องท่องทำแบบนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราต้องฝึกตรงพื้นฐานตรงนี้ให้มากกว่าคนอื่นก็เลยใช้ทำแบบลงมือทำไปด้วยทำงานไปด้วยลงงานพื้นฐานไปด้วยไปชวนคนไปด้วยกลับมาฝึกไปด้วยมาท่องไปด้วยกลับมาเขียนแผนไปด้วยในระยะเวลาแค่สิบสี่วันหลังจากที่ตัวเองเข้างานแคมป์มีรายได้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มันทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้เราเดินทางมาสู่เส้นทางที่มันใช่แล้วเพราะว่าอะไรครับตัวเองนะครับลำพังเงินเดือนของตัวเองกับการศึกษาของตัวเองกับตำแหน่งของพยาบาลเนี่ยสูงสุดเนี่ยแค่ สี่หมื่น หัวหน้าห้องฉุกเฉินที่ตัวเองทำงานมีแค่คนเดียวเองนะครับได้สูงสุดแค่ ห้าหมื่น คุณหมอนะครับที่ทำงานในโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาอยู่โรงพยาบาล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการอยู่กับคนไข้ภาวะเครียดในการดูแลคนไข้เขารับแค่เดือนละ สี่แสน บาทแต่วันนี้เราใช้เครื่องมือลงทุนแค่ สี่หมื่นแปดพัน นะหลังจากไปเรียนรู้ในงานแคมป์แค่สองวันกลับมาลงมือทำแค่สิบสี่วันเราได้แล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่ากับเงินเดือนของคุณหมอเลยเราก็นั่งคิดว่าแสดงว่าธุรกิจนี้มันเจ๋งแล้วนะมันสุดยอดนะมันไปต่อได้นะมันเป็นไปได้นะก็เลยโทรไปหาโค้ชซัลมาเดือนที่สองของการทำธุรกิจบอกว่าตั้งเป้าหมายตัวเองนะครับอยากจะได้ สองแสน บาทแล้วก็อยากจะพิชิตทริปที่ไปสิงคโปร์ตอนนั้นทริปแรกที่บริษัทจัดก็คือไปท่องเที่ยวสิงคโปร์ฟรีถ้ามีรายได้ หนึ่งแสน บาทแต่ตัวเองบอกว่าจะเอาหนึ่งสองแสนให้ได้เลยครับนะ โทรไปหา upline upline ก็บอกว่าวันนี้ไม่ยากน้องทำได้อยู่แล้วสองแสนบาทเพราะศักยภาพน้องมีน้องเป็นคนตั้งใจวันนี้น้องรู้ไหมเดือนที่ผ่านมาน้องไปแนะนำตรงจนน้องได้สำเร็จหนึ่งแสนบาทหลังจากเดือนที่สองน้องก็แค่ไปคุยกับเพื่อนน้องซ้ายสามคนขวาสามคนให้เขาจบเดือนละแสนน้องได้บริหารทีมสองแสนแน่นอนอ่าวันนี้นะครับพาเพื่อนมาแล้วพาเพื่อนรอดเข้าใจเลยธุรกิจนี้เราไปเคลียร์กับเพื่อนๆที่มาพร้อมกันกับเราแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนก็มีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายอยากจะเป็นหนึ่งแสนแบบเราเหมือนกันเดือนที่สองก็เลยไปช่วยเหลือเพื่อนนะครับอ่าทั้งทั้งที่ตัวเองก็ทำงานประจำไปด้วยนะครับลงไปงานพื้นฐานไปด้วยแล้วก็ไปช่วยเหลือสอนงานจัดประชุม เอช เอ็ม ที่ไหนเราก็ไปเกือบทุกครั้งเลยไม่ค่อยพลาดถ้าตัวเองเคลียร์ได้คือจะไปหมดเลยนะครับก็เดือนที่สองพิชิตรายได้ สองแสน บาทจากการทำธุรกิจ TheGems เครื่องมือที่เราลงทุนแค่ สี่หมื่นแปดพัน นั่นคือมันทำเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของตัวเองอ่าจำได้เลยนะครับว่าวันนี้ กว่าจะมาประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับก็อยากจะบอกกับน้องๆใหม่ๆนะครับอ่าพี่ๆไม่เป็นไรพวกเราเจอแล้วพวกเราเก่งแล้วแต่ว่าน้องๆใหม่ๆที่เดินเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ จำไว้เลยว่าวันนี้ตราบใดที่เราอยู่ในธุรกิจนี้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะว่าบัคเองก็มาสู่ธุรกิจนี้เป็นน้องใหม่มาก่อนโดนปฏิเสธมาก่อนโดนเพื่อนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยด่ามาก่อนคนอื่นที่ไม่ชอบเราเขาก็พูดในทางที่ไม่ดีกับเราเราก็เจอมาก่อนแสดงว่าวันนี้พี่ครับจำไว้เลยว่าวันนี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราอยากจะได้ในสิ่งที่มันทำให้พิเศษสำหรับเราอ่ะแน่นอนอ่ะมันอาจจะมีคนต่อต้านเราบ้างแต่จำไว้เลยว่า TheGems อ่ะมันเป็นของจริงนะครับเจ็ดปีกำลังจะถึงเจ็ดปีเนี่ย TheGems มันเป็นของจริงเป็นระบบส่งต่อเป็นธุรกิจที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เทคนิคในการสร้างความสำเร็จของตัวเองเอ๊ะทำไมอ่ะเราเป็นแค่พยาบาลใช่ไหมครับแต่ว่าเรามีแนวคิดในการทำธุรกิจได้อย่างไรนี่แหละคือข้อดีของธุรกิจ TheGems พี่สอนน้องและมีระบบที่ชัดเจนมากๆโดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ถือว่าเราเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะครับว่าบริษัทเรามีอยู่ที่ยี่งอชัดเจนแล้วเรามีงานประชุมเล็กๆ เอช เอ็ม จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสทุกๆหนึ่งสัปดาห์มีตลอดเลยมีเกือบทุกวันมี เอช เอ็ม มีงาน จี พี เอส ทุกๆเสาร์อาทิตย์เลยนี่แหละคือจุดแข็งของบริษัท TheGems ถามว่าวันนี้ถ้าตัวเราคนเดียวทุกครั้งที่เราโดนปฏิเสธเราเหนื่อยเราท้อ เราจบไปแล้วนะแต่วันนี้ระบบเนี่ยมันมันบังคับให้เราประสบความสำเร็จอัตโนมัติเลยอ่ะวันนี้เราโดนปฏิเสธทีมงานเราโดนปฏิเสธแต่ทุกครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยเราท้อเนี่ยเราเข้าไปในงานประชุมเนี่ยมันเหมือนเราได้รับไฟจากคนรอบข้างเพราะ TheGems เนี่ยเขาจะสร้างพลังงานบวกให้แต่ละคนเชื่อว่าคนที่มีพลังงานลบไม่สามารถจะอยู่ในธุรกิจ TheGems และจะออกไปอัตโนมัติเลยจำไว้นะ TheGems คนที่ไปประชุมได้แสดงว่าเขามีพลังงานบวกพลังงานบวกสามารถส่งต่อได้ทุกครั้งที่เราเหนื่อยเนี่ยเราจะไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จเราแค่ไปชื่นชมเขาแล้วเขาก็จะส่งกำลังใจมาให้เราทันทีนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เด็กคนนี้เติบโตมา เพราะว่าเราเองไม่ได้แกร่งเหมือนคนอื่นเขาเราพูดไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาเราเองเขาเรียกอะไรนะเราเองเนี่ยประสบการณ์ในการทำธุรกิจน้อยกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าเราจับแต่เข็มฉีดยาเราไม่เคยเลยนะครับเราเจอธุรกิจ TheGems เป็นธุรกิจแรกแต่บังเอิญแต่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่อัลเลาะห์กำหนดมาว่าคู่ควรกับเธอมากๆธุรกิจนี้เพราะมันไม่มีธุรกิจไหนแล้วที่มาลงทุนครั้งเดียวแล้วช่วยเหลือคนอื่นให้สำเร็จเธอสำเร็จถ้าแสดงว่าถ้าวันนี้เราไปช่วยเหลือคนคนหนึ่งคนให้ได้เดือนละแสนเขาสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ก็บุญทั้งหมดมันก็ขึ้นมาที่เราหมดเลยยิ่งช่วยเหลือยิ่งได้นะครับมันทำให้คือเด็กคนนี้ตอนนั้นก็คือหลังจากที่ตัวเองทำธุรกิจ TheGems มาสองปีนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันคนอ่าเขาเรียกว่ามันมีรายได้นะทุกๆเดือนเนี่ยมากกว่างานประจำอ่ะสี่ห้าเท่านะ ก็เลย ตัดสินใจตั้งคำถามกับตัวเองว่าวันที่เราตัดสินใจ ทำงานเป็นพยาบาลเราก็อยากได้อยากได้เงินอยากให้คุณพ่อคุณแม่เราสวัสดิการที่ดีอยากดูแลพ่อ แม่เราให้สบายตอนที่ ชีวิตนะครับแต่ว่าตอนที่เราเป็นพยาบาลเราได้เดือนละสี่หมื่นเรากินคนเดียวพอแต่พ่อแม่เราเนี่ยยังต้องทำงานอีกเราดูแลคนไข้ได้แต่เราไม่มีเวลาไปดูแลพ่อแม่เราตอนที่เจ็บป่วยมันทำให้เรารู้สึกว่าแสดงว่านี้ในชีวิตเราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการแค่อาชีพที่มั่นคงให้เราได้เงินอย่างเดียวแต่สิ่งที่เราต้องการคือความอิสระในเรื่องของการเงินเวลาสุขภาพพร้อมๆกันวันนั้นก็เลยว่าแล้วอะไรอ่ะที่มันจะตอบโจทย์ธุรกิจ TheGems นะ ตอบโจทย์ที่สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเราเหนื่อยแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตแค่หนึ่งปีสองปีหลังจากที่เราสร้างทีมเสร็จเงินเข้ามาทุกบาททุกสตางค์เข้ามาที่เราหมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเราจะไปที่ไหนเงินเข้าหนึ่งอิสระในเรื่องของเวลาการเงินสุขภาพมีเวลาไปพาพ่อแม่ไปกินข้าวมีเวลาไปดูแลพ่อแม่อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วลุยงาน TheGems ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ นี่แหละที่มันทำให้เด็กคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วสิ่งหนึ่งก็คือว่าที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ก็คือว่าความเชื่ออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับความเชื่อวันนี้มันมาจากความคิดของเราถ้าเราคิดแบบไหนเราจะเชื่อแบบนั้นจำไว้เลยว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดเล็กๆที่มันมันความคิดไม่ดีเล็กๆในหัวเรามันจะกลายสะสมกลายเป็นความเชื่อของเราความเชื่อของเราเป็นแบบไหนเราจะพูดแบบนั้นเราจะส่งสัญญาณแบบนั้นแล้วสิ่งนั้นก็จะมาหาเราเช่นเดียวกันวันนี้มีหลายคนมากที่เป็นน้องใหม่ที่เข้ามาในสู่ธุรกิจนี้นะครับเขายังไม่เจอธุรกิจก็เขายังไม่เข้าใจธุรกิจก็เหมือนตอนที่เราเข้ามาสู่ธุรกิจตอนแรกๆเขาจะโดนปฏิเสธเขาไปต่อไม่ได้เขาจะมีความกังวลมีความกลัวว่าเขาจะคืนทุนไม่ได้เขาหาคนไม่เป็นใช่ไหมครับเขาจะบ่งบอกเขาจะบอกถึงมันจะมีนะครับคนใหม่จะบอกถึงความเป็นไปไม่ได้นะครับคำพูดที่เขาพูดแค่นิดเดียวที่คนใหม่บอกว่าเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นการสะสมกลายเป็นความคิดและความเชื่อของเขาต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราสามารถอยู่กับทีมงานมีทีมงานมาปรึกษาเราบอกว่าโอ้โหมันยากจังธุรกิจนี้ฉันไม่มีเวลาหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องขายอาชีพขายแนวคิดเขาให้ขาดให้ได้เลยว่าสิ่งที่เขาติดตอนนั้นเป็นอะไรเหมือนเด็กคนนี้ที่คิดมาก่อนว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกธุรกิจนี้เพราะว่าไม่มีใครเอากับฉันเลยแต่วันนั้นโค้ชซัลมาขายไอเดียขายแนวคิดขายความคิดว่าวันนี้ความเชื่อเราเป็นแบบไหนเราคำพูดเราเป็นแบบไหนความเชื่อเราเป็นแบบไหนเราจะดึงสิ่งแบบนั้นออกมาวันนี้เราลองดูนะ ไม่มีใครมาบังคับให้เราสำเร็จได้ไม่มีใครมาบังคับให้เราเปลี่ยนความคิดได้ไม่มีใครมาบังคับให้เราเปลี่ยนความเชื่อได้แต่วันนี้จำไว้เลยว่าเราเชื่อแบบไหนเราได้แบบนั้นถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนไม่สำเร็จเราก็จะไม่สำเร็จแต่ถ้าเราเชื่อว่าเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เราก็จะเป็นคนความประสบความสำเร็จในธุรกิจได้เช่นเดียวกันเพราะว่าความคิดกับความเชื่อมันจะดึงสิ่งเหล่านั้นมาหาเรามันเหมือนวันนี้เราเองก็ต้องเขาเรียกอะไรสามารถปรับความเชื่อของตัวเองได้จำไว้เลยว่าเราเกิดมาในโลกมนุษย์มันเจอบททดสอบเราเจอบททดสอบเยอะมากถ้าเป็นอิสลามอัลเลาะห์จะทดสอบเราอ่ะวันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาในการที่เราจะเดินไปสู่เส้นชัยเนี่ยแต่ละวันที่ผ่านมาเราก็จะเจอบททดสอบโดยเฉพาะในการทำธุรกิจเครือข่าย TheGems ใช่ไหมครับเราจะโดนปฏิเสธบ้างเราจะเดินเราจะโดนคนไม่เห็นด้วยบ้างเราจะเดินคนในครอบครัวยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเธอต้องออกจากบ้านตอนนี้ทำไมต้องกลับดึกทำไมเธอต้องแบ่งเวลาออกไปทำงานทำไมเธอต้องให้สามีไปรับลูกทำไมเธอไม่ไปรับลูกโรงเรียนด้วยตัวเองทำไมทำไมคือถ้าวันนี้นะมันคือเขาเรียกอะไรเส้นทางสู่ความสำเร็จมันจะเจอแบบนี้หมดเลยนะครับอ่า การปฏิเสธคือครูค่ะถูกต้องครับวันนี้ใช่เลยนะครับทุกอย่างมันเป็นครูและเป็นบทเรียนให้เราหมดเลยอ่ะเดินทางไปสู่เส้นชัยแน่นอนอยู่แล้วจะต้องมีบททดสอบมาให้เรานะครับแต่วันนี้พี่จำเลยว่าพี่ไม่ได้ผ่านคนเดียวทุกครั้งที่พี่โดนปฏิเสธเนี่ยพี่มี upline พี่โทรปรึกษา upline โทรขอกำลังใจ upline โทรขอวิธีคิดและวิธีการจาก upline เพราะอะไรวันนี้คนที่ได้เดือนละแสนเขาก็ผ่านก้าวที่โดนปฏิเสธมาแล้วเขาก็ผ่านก้าวที่สามีไม่เข้าใจมาแล้วเขาก็ผ่านก้าวที่ตัวเองเคลียร์เวลาไม่ได้มาแล้วแต่เขาทำมาได้เพราะเขาก็มี upline ของเขาจนประสบความสำเร็จได้อ่าอันนี้คืออยากจะให้อ่าน้องๆใหม่ที่เข้ามาฟังในห้องนี้จำไว้เลยว่าพี่อย่ากังวลอย่ากลัววันนี้พี่ลงทุนมาแล้ว สี่หมื่นแปดพัน ทุกคนสำเร็จได้หมดเลย ธุรกิจ TheGems เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนที่เรามาสมัครแพ็กเกจ เอส จี เอ็ม ดี เนี่ยบริษัทไม่ได้ถามเราเลยนะคะว่าคุณทำงานอะไรอาชีพอะไรเพศอะไรพูดไทยพูดไทยได้ไหมพูดภาษาอังกฤษได้ไหมไม่มีถามถ้าเป็นงานอื่นนะนอกจากเอาเงินไปให้เขาแล้วเนี่ยเวลาสมัครใช่ไหมครับหรืออาจจะต้องไม่ต้องใช้เงินแต่คุณจะต้องใช้เครดิตคุณจะต้องใช้อาวุธการศึกษาเอาต้องมีเกียรตินิยมต้องอะไรแต่ TheGems ไม่ใช่นะครับแต่ผลลัพธ์เนี่ยมากกว่างานประจำสุดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เรามองกับตัวเองว่าหนึ่งเราโชคดีมากที่เราสู่ธุรกิจ TheGems ที่ไม่ได้เก่งก็ได้แต่มีคนเนี่ยสามารถพาให้เราสำเร็จได้นะครับแรกๆนะตอนที่ตัวเองมาสู่ธุรกิจนี้นะตัวเองทำงานประจำนะครับเพราะว่าทำงานประจำถ้าเกิดสมมติว่าบางคนที่เป็นคุณครูเป็นเป็นอะไรนะเป็นคุณครูหรือว่าพนักงานพนักงานออฟฟิศเนี่ยเขาก็โชคดีนะครับ เพราะว่าเขามีเวลาตายตัวใช่ไหมวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาหยุดแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยทำงานประจำเหมือนกันแต่อาชีพพยาบาลเนี่ยโอ้โหมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาของเราไม่ตรงกับคนอื่น ลองดูซิว่าถ้าวันนั้นอ่ะเราไม่เอาจริงกับชีวิตกับธุรกิจอ่ะ เราคงจอดตั้งแต่วันแรกแล้วเพราะว่าเวลาเราไม่เหมือนกับเวลาของลูกค้าลูกค้าว่างกลางวันแต่เราว่างกลางคืนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่อุปสรรคเลยนะครับเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เด็กคนนี้เอ่อมั่นเอ่อเขาเรียกอะไรนะอ่าแบบ อยากจะประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะคือจำได้เลยนะว่าตอนนั้นอ่ะเป็นอยู่เวรเช้าก็คือว่าตัวเองทำงานแปดโมงเช้าจนถึงห้าสี่โมงเย็นก็คือเราต้องอยู่เวรแต่ว่าทีมงานนัดลูกค้าตอนเที่ยง แล้วเราไปช่วยไม่ได้แต่ว่าทำยังไงดีอ่ะทีนี้จะทำยังไงดีก็นั่งคิดว่าเฮ้ยเขานัดมาแล้วอ่ะถ้าเราไม่ไปช่วยนะแสดงว่าเขาก็หลุดไปเลยนะโอกาสที่จะนัดครั้งที่สองยากนะ ตัวเองตัดสินใจเลยนะว่าบอกกับทีมงานแล้วว่าไม่เป็นไรเธอนัดเที่ยงใช่ไหมนัดที่ไหนเดี๋ยวบักไปขอเวลาหนึ่งชั่วโมงในการคุยกับลูกค้าเดี๋ยวบักไปรู้ไหมว่าพักเที่ยงเป็นเวลากินข้าวตัวเองไม่ได้กินข้าวเลยนะครับคนอื่นพักเที่ยงไปกินข้าวแต่ตัวเองพักเที่ยงออกไปคุยงานให้กับทีมงานเราปิดการขายให้ทีมงานได้หนึ่งชั่วโมงทีมงานได้หมื่นสองแต่ถ้าวันนั้นเราบอกว่าเราไม่เอานะเพราะว่าเราอยู่เวรเราเคลียร์ตัวเองไม่ได้เนี่ยเขานัดมาแล้วอะเราไม่ไปคุยให้เขาเขาหลุดโอกาสเขายังไม่เป็นแทนที่เขาจะได้หมื่นสองเขากลับไม่ได้ตังค์เนี่ยก็มันทำให้รู้สึกว่านั่นแหละคือวันนี้เราอยากจะอย่าเห็นแค่ประโยชน์ของตัวเองว่าตัวเองคืนทุนแล้วแต่ว่าวันนี้ทุกครั้งที่ทีมงานเรานัดลูกค้าเนี่ยให้เราแบ่งเวลาวันนี้คนที่บอกไม่มีเวลาเนี่ย เอาตรงๆนะ เราสามารถบริหารได้นะครับวันนี้เรามีเวลาแบ่งเวลาได้คนที่อยากประสบความสำเร็จอะทำไมเขามีธุรกิจหลายๆธุรกิจอะเขายังสำเร็จได้เพราะว่ามันมาจากการบริหารอ่านะครับผมจำได้บักจำได้เลยว่าเหตุการณ์นั้นแหละที่มันทำให้เราเห็นว่าวันนั้นอะตอนพักเที่ยงเราไม่ได้กินข้าวตอนที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจเราขับมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ไปคุยงานแต่วันนี้จากความที่เราแลกในวันนั้นจากความที่เราอยากประสบความสำเร็จจากความที่เราอดทนจากความที่เราเห็นความสำคัญของทีมงานเราที่มากับเรานะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้จากการลงทุน สี่หมื่นแปดพัน ขับมอเตอร์ไซค์ฟีโน่กลายเป็นน้องพยาบาลคนใหม่ที่จับเงินเดือนจากธุรกิจนี้หลักแสนแล้วขับ บี เอ็ม ได้จากขับรถเบนซ์จากธุรกิจนี้ได้วันนี้อยากจะบอกให้กับหลายคนเลยนะว่า จุดเริ่มต้นของความสำเร็จทุกคนเหมือนกันทุกคนมาเพราะไม่เก่งทุกคนมาเนี่ยไม่เก่งแน่นอนทุกคนมาพูดไม่เป็นทุกคนมาจะชวนคนก็ยังไม่เป็นทุกคนมาจะเขียนแผนก็ยังไม่เป็นทุกคนมาโดนปฏิเสธแน่นอนทุกคนมาแบ่งเวลาไม่ได้แต่พี่จำเลยว่า ถ้าพี่อยากจะประสบความสำเร็จพี่ต้องทำน้องๆต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำแต่ถ้าเราทำสิ่งนั้นแล้วประสบความสำเร็จเราต้องฝืนตัวเองทำไม่มีใครอยากจะตื่นเช้าแต่คนสำเร็จตื่นเช้าเราก็ตื่นเช้าได้วันนี้นะไม่มีใคร มาบังคับเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นอกจากว่าตัวเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ อ่าวันนี้นะมันอยู่ที่ตัวเราเราเปลี่ยนได้ไหมวันนี้คุณโชคดีแค่ไหนแล้วมาทำธุรกิจ TheGems มีโรงเรียนสอนอ่ามีโค้ชมาประกบ ธุรกิจอื่นนะเขาได้เงินเรามาเนี่ยเขาไม่ค่อยติดตามเราหรอกเขาโทรมาอย่างเดียวว่าเออเป็นไงบ้างน้องมีคนมาเมื่อไหร่แต่ธุรกิจ TheGems ไม่ใช่ ทำไมน้องยังไม่เปิดร้านชื่อน้องมีอะไรหรือเปล่าน้องตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนน้องมาเจอพี่ได้ไหมน้องเนี่ยกินกาแฟมานั่งคุยกับพี่ได้ไหมเกิดอะไรขึ้นเป้าหมายที่น้องว่าน้องอยากจะได้บ้านในวันนั้นน้องอยากจะได้รถในวันนั้นยังเป็นแบบไหนบ้างน้องลองลองเล่าให้พี่ฟังซิว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมพี่ช่วยน้องมาช่วยกันอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ธุรกิจ TheGems นี่แหละคือข้อดีไม่ว่าจะเป็น downline upline sideline ทุกคนอ่ะมีหัวใจในการสร้างมันเหมือนแบบเราเรียนรู้ จากเขาเรียกโรงเรียน TheGems ซึ่งถูกถ่ายทอดมาจากบอสมาจากพี่เดือนที่เขามีความเขาเรียกอะไรใครใส่ใจที่ไม่ได้มองแค่ผลประโยชน์แต่เขามองถึงมันคือครอบครัวไม่ว่าเราจะลงเพชรอะไรก็แล้วแต่ที่เรามาสู่ธุรกิจนี้ทุกคนสำเร็จได้หมดเลยทุกคนเป็นครอบครัวของ TheGems หมดเลยเราจะถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆเท่านั้นให้กับทีมงานเรานะครับ อ่าขอให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็หลังจากนี้บริษัทเราประกาศทริปใช่ไหมครับที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนนะเราจะไปเที่ยวที่ไหนครับจำได้ไหมอ่ามีใครอยากจะไปกับเราไหมรอบนี้อ่าผู้นำ เจ เอ็ม เอ็ม เพิ่งบินกลับมาจากที่ประชุมที่อ่าอะไรนะที่ เค แอล นะครับโอ้โหอลังการสุดยอดมากผมยังไม่เคยบินไป เค แอล นะไปครั้งแรกไปกับท่านประธานรองประธานบริษัทแล้วก็ผู้นำทุกคนสนุกมากๆเลยนี่นะครับขอบคุณคุณณัฐนัชชนิกานะครับ ที่เราจะไปต่อไปก็คือเราจะไปทริปเกาหลีซึ่ง มันยังมีเวลาต่อให้มีเวลาสิบวันถ้าเราจะเอามันก็ได้ต่อแต่วันนี้เรายังมีเวลามากกว่านั้นอ่ะมันมันเป็นไปได้วันนี้ให้เรานะใส่ความเป็นไปได้น้องๆใหม่ๆที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้เป็นไปได้หมดเลยน้องทุกคนสำเร็จได้เราไปเที่ยวด้วยกันได้อย่าเพิ่งท้อนะครับเห็นไหมมีคนผ่านมาแล้วเนี่ยหลายคนมากเลยเราอย่าเพิ่งท้อเราไปได้ทุกคนไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เราไปวางแผนกับ upline วันนี้พูดไม่เก่งไม่เป็นไรเพิ่งลงทุนมาวันนี้ไม่เป็นไรทุกคนยังมีสิทธิ์ที่จะไปด้วยกันได้เพราะการที่เราไปเที่ยวต่างประเทศหนึ่งเราได้เงินแน่นอนอยู่แล้วแต่มันเป็นการการันตีว่าเฮ้ยคุณสำเร็จจริงๆในธุรกิจนี้นะครับอ่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในครอบครัวเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกๆเราพี่ๆน้องๆเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมงานของเราและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนเลยที่อยู่ในโซเชียลของเราว่าเฮ้ยเจ๋งมากเลยโค้ชบักรีมาปุ๊บโหติดทุกทริปของบริษัทเลยนี่แหละทุกคนครับถ้าวันนี้คิดแบบนี้เชื่อแบบนี้ทำแบบนี้ ใส่พลังงานที่ดีให้กับตัวเองและให้กับทีมงานเชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับเราทริปเกาหลีใต้ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ขณะคนที่นอนอยู่ ไอ ซี ยู อ่ะยังมีความหวังที่จะรอดออกมาได้จนมีคนหนึ่งที่ใส่คอช่วยหายใจอ่ะเธอพูดไม่ได้เธอเดินไม่ได้แต่นอนอยู่ ไอ ซี ยู เธอยังมีสติอ่ะเธอแข็งแรงเธอยังต้องนอน ไอ ซี ยู ตลอดชีวิตเธอยังมาไลฟ์สดขายของได้เลยแต่วันนี้เราสุขภาพแข็งแรงอ่ะเราทุกอย่างครบหมดเลยมีรถมีบ้านมีน้ำมันมีเงินเติมน้ำมันอ่ะที่เหลือแค่ลงมือทำตามความฝันของตัวเองอ่ะทำไมเราจะทำไม่ได้ คนคนนั้นที่อยู่ ไอ ซี ยู ยังทำได้เลยแต่เรามีทุกอย่างอ่ะเราโคตรเจ๋งเลยอ่ะเรามีความคิดที่เก่งกว่าคนอื่นพัฒนาได้เรามี upline เรามีระบบอ่ะเรามีแคมป์อ่ะโอ้โหมันสุดยอดทุกคนครับขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกทุกคนเลยในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆทุกคนเชื่อว่าเดือนนี้แล้วก็อีกเดือนหน้าเราจะผ่านทริปแล้วเราจะไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันขอดูอาแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนผ่านแล้วก็ผมก็ผ่านเหมือนกันน่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับโค้ชบักลีด้วยครับเราจะจับมือสำเร็จแล้วก็จับเงินล้านไปด้วยกันจากTheGemsนะครับขอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาฟังนะครับแรงเรื่องราวดีๆแล้วก็อาจจะพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะสับไปสับมาแต่ว่าตั้งใจอยากจะแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับทุกๆคนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและเป็นกำลังใจให้กับโค้ชบักดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ที่สุดค่ะ.